ใหม่ดาวิกาหลั่งน้ำตาตอบดราม่าเรื่องพ่อ โดยล่าสุดใหม่ดาวิกาออกอีเวนต์แรกหลังจากมีประเด็นดราม่านางเอกอกตัญญูไม่เลี้ยงดูพ่อที่ป่วยหนัก โดยก่อนหน้านี้ใหม่ดาวิกาและผู้จัดการก็ได้ชี้แจงผ่านโซเชียลไปแล้วส่วนหนึ่ง และวันนี้เจ้าตัวขอเคลียร์ประเด็นดังกล่าวอีกครั้ง โดยใหม่ดาวิกาเผยว่าไม่ได้อยากพูดเรื่องครอบครัวมากนัก เพราะมันจะกระทบกับทุกฝ่ายโดยเฉพาะคุณแม่ที่เสียใจมาก แต่ใหม่รู้ว่าสักวันมันก็ต้องเกิดขึ้น แรกเริ่มจากทางเพจ ดังได้ทักแชทมาหาใหม่ และบอกข้อมูลต่างๆ ที่เขาได้รับจากบุคคลหนึ่งให้ใหม่ทราบ โดยคนที่ส่งให้ทางเพจไม่ใช่คุณพ่อแต่เป็นคนใกล้ตัว ซึ่งใหม่ไม่ได้ตกใจกับข้อมูลที่เห็น ภาพและคลิป เพราะรับรู้เรื่องราวเหล่านั้นอยู่แล้ว มันคือสิ่งที่ถูกนำมากดดันใหม่กับคุณแม่โดยตลอด ใหม่เล่าต่ออีกว่ายังไม่ได้เคลียร์กับฝ่ายนั้น เพราะไม่รู้ว่าเจตนาเขาคืออะไร สิ่งที่เขาส่งมาให้เพจดังตามที่ทุกคนได้เห็น ใหม่ขอบคุณที่ไม่ปล่อยออกมาหมด เพราะบางรูปเป็นรูปที่พ่อป่วยหนักมาก บางรูปมีเลือด ใหม่ไม่รู้ว่าพ่อถูกแอบถ่ายหรือเปล่า ในระหว่างสัมภาษณ์นั้นเธอก็เริ่มจะร้องไห้แล้ว ใหม่เผยต่ออีกว่าตอนนี้พ่อป่วยหนักมาก แต่ตนไม่ได้เป็นครอบครัวเขาแล้ว ตนเป็นแค่คนนอกช่วยเท่าที่สามารถช่วยได้ หลังจากนั้นสาวสวยใหม่ดาวิกาก็ปล่อยโฮออกมา พร้อมขออนุญาตเดินออกจากวงสัมภาษณ์ และยุติการสัมภาษณ์ทันที
มันกระทบกระเทือนทุกๆคนแล้วมันก็จะเจ็บกันทุกคนเจ็บหลายฝ่ายค่ะ โดยเฉพาะคุณแม่ที่เสียใจมากๆอะไรเงี้ยใหม่ก็ไม่อยากพูดแต่ว่าใหม่ก็รู้แหละว่าสักวันมันต้องเกิด
อืม
แล้วพอมันเกิดขึ้นเราก็ได้แค่อธิบายตามที่เราพิมพ์ไปเขียนไปทั้งหมดค่ะ
จริงๆต้น
ก็ตามนั้น
มันมาได้ยังไงอะค่ะ
สายปลายเหตุ
แล้วต้นสายไปเหตุเรื่องนี้มาได้ยังไงอะใหม่
คือตอนแรกมันเป็น ขออนุญาตเอ่ยเพจอีซอใช่ไหมคะก็พี่ซอ
พี่ซอพี่ซอ
หนูเรียกเขาพี่
ชื่อเพจ
ชื่อเพจ
อ๋อเหรอไม่ได้เดี๋ยวนั้นก็เลยพี่ละกัน
เออพี่ซอพี่ซออ่ะ
พี่ซอค่ะก็มันเกิดขึ้นไปแล้วใช่ไหมคะก็พี่เขาก็โพสอะไรเงี้ยแล้วหนูก็เหมือนหนูก็ได้เห็นแหละแล้วหนูก็ สักแป๊บนึงพี่เขาก็ติดต่อมาถามหนูส่วนตัวติดต่อใหม่มาส่วนตัวแล้วก็ติดต่อทางผู้จัดการมาส่วนตัวค่ะแล้วใหม่ก็เองใหม่ก็เริ่มเหมือนทางนั้นเขาก็บอกว่าใครเป็นคนส่งมาให้เขาอะไรเงี้ย ก็แคปมาให้ใหม่หมดทุกอย่างที่เขาได้ข้อมูลมาก็ต้องขอบคุณมากๆที่อย่างน้อยก็ทักมาแล้วก็ส่งทุกๆอย่างมาให้อะค่ะมันก็เป็นประโยชน์แล้วก็มี ทำให้เราได้รู้ข้อมูลหลายๆอย่างที่เราแบบ
เขาทักมาทางไหนอะไอจี เขาทัก TikTok เลย
TikTok ค่ะ
พี่ซอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อแล้ว
TikTok ทักมาแล้วก็ เอาเป็นว่าคนที่ส่งมาทั้งหมดไม่ใช่คุณพ่อค่ะเป็นคนใกล้ตัว
อืม อ๋อ
เป็นคนใกล้ตัวแล้วกันค่ะที่ส่งมาทุกอย่าง
กับข้อมูลที่เราเห็นครั้งแรกมันตกใจมันช็อกมัน
มันดิสเครดิตเราขนาด
อารมณ์ไหน
มัน
นะตอนนั้น
นั้นเลย
เหมือน มันเหมือนเรา มันเหมือนเราก็ เราค่อนข้างที่รับรู้เรื่องราว เหล่านี้อยู่แล้วเพราะมันก็เป็นเรื่องราวที่ อย่างที่บอกมันเอามากดดันฝั่งของใหม่และแม่มาตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เราก็ได้แค่บอกในส่วนของเราแค่นั้นเองค่ะ
คนใกล้ตัวเราทราบเจตนาเขาไหมคะว่าทำไมเขาทำแบบนี้
ยังไม่ได้คุยค่ะยังไม่ได้คุยยังไม่ได้อะไรก็ไม่แน่ใจว่าเจตนา เป็นเจตนาอะไรค่ะ ใช่
เพราะว่าสิ่งที่เขาส่งมานี่คือมีอะไรบ้างไหมบอกได้ไหมคะ
เอาเท่าที่หนูเล่าได้เพราะว่าเออใช่มันไอ้ตรงคลิปเนี่ยหลายๆคนว่าเออ
เท่าที่เราได้มีคลิปมีอะไรบ้าง
ว่าก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นอันนั้นเลยค่ะแต่ก็ต้องขอบคุณที่ไม่ได้ปล่อยออกมาหมดอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าหนูอ่ะมันมีอีกหลายอย่างมากๆอย่างเช่นแบบเป็นรูปพ่อที่แบบ
อืม
อืมอืมอืม
ป่วยมากๆอะค่ะ
อืม
คือเป็นรูปที่เหมือนแบบ แบบมีเลือดอย่างเงี้ย ก็ไม่ควร คือหนูไม่รู้ว่าพ่อถูกแอบถ่ายหรือเปล่า
อืม
ค่ะ
มันสะเทือนความ
แปลว่าสิ่งที่ใหม่
แต่
รู้สึกเรา
เสียใจที่สุดคือการเอาภาพของ
ของคุณพ่อมาทำแบบนี้อืม
พ่อออกมาเปิด
แต่ก็คือใหม่ได้มีโอกาส
ค่ะ
ใหม่ได้มีโอกาสคุยกับคุณพ่อหรือยังคะคุณพ่อทราบหรือยังว่ามีคนเอาคลิปคุณพ่อ
หนูไม่รู้เลยค่ะหนูไม่รู้อะไรเลยอะ
ส่งมาแบบนี้
ตั้งแต่เกิดเรื่องได้มีการติดต่อไปทางฝั่งคุณพ่อไหมคะ หรือคนใกล้ชิดของคุณพ่อ แล้วเขามีติดต่อหาใหม่ไหม
คือถ้ามองในมุมเราอะค่ะในแง่ของการเจตนาที่ถ่ายคนป่วยมาซึ่งคนป่วยก็อาจจะไม่รู้เนื้อรู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยใหม่มองว่า
ใช่ค่ะพ่อก็หนักมากค่ะตอนนี้แล้วก็หนู
อืม
หนูเป็นคนนอกอะค่ะหมายถึงว่าหนูไม่ได้เป็น
มันดูแลหลัก
หนูไม่ได้เป็นครอบครัวของเขาค่ะหนูก็ช่วยเท่าที่หนูช่วยได้จริงๆอะค่ะหนูก็คงแบบ หนูไม่สามารถ ขอโทษนะคะ
ค่ะ
อ่า
อืม
คือ
ไม่เป็นไรแค่นี้ก็ได้ค่ะ
มาแค่นี้ก็ได้